ก่อนที่มึงจะลงโทษลูกน้องเนี่ยมึงต้องทำให้มันรู้ก่อนว่าที่มันโดนลงโทษอ่ะเพราะว่าอะไรและมึงต้องมั่นใจนะว่ามันผิดเรื่องเนี้ยจริงๆไม่ใช่ไปโดนคนซื่อบื้อคนที่1 2 3เป่าหูมึงมาแล้วมึงก็กลายเป็นซื่อบื้อคนที่4 5 6อันนี้คือเรื่องจริงนะที่เคยเกิดขึ้นในออฟฟิศเก่าพี่คือมันมีลูกน้องคนหนึ่งเว้ยคือแบบ มันไม่รู้เลยว่าการที่มันเนี่ยแอบคุยตรงกับลูกค้าโดยที่ไม่มี senior อยู่ด้วยเนี่ยเขาถือว่าเป็นความผิดคือเด็กคนนี้ไม่เข้าใจเว้ยว่าการที่เขาเนี่ยไปแอบคุยตรงกับลูกค้าเนี่ยมันผิดยังไงแม้แต่ตัวมันเองมันยังไม่รู้เลยนึกออกป่ะเพราะการที่มันไปคุยตรงแบบนั้นสักพักนึงลูกค้าเป็นยังไงแอบดีลงานลับหลังเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็เกิด conflict กันมากมายหลายอย่างสุดท้ายก็เสียทั้งลูกค้าเสียทั้งทีมงานเนาะเพราะฉะนั้นนะมึงต้องบอกให้มันรู้ว่าการที่มันทำแบบเนี้ยผิดเพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่ให้ทำมันจะได้รู้ตัวเพราะบางคนอ่ะมันเพิ่งเริ่มงานกับมึงอ่ะเป็นที่ที่1ที่ที่2อ่ะมันไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรอกนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะวันนี้ถ้าเราจะลงโทษใครสักต้องทำให้เขารู้ก่อนว่าเขาโดนลงโทษเพราะเขาผิดเรื่องอะไรไม่ใช่อยู่ดีๆไปลงโทษเลยโดยที่เขาไม่รู้เขาจะไม่รู้สึกสำนึกผิดแล้วเผลอๆเขาจะต่อต้านมึงด้วยเนาะเพราะฉะนั้นนะใครเคยโดนลงโทษแบบที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ผิดเชี่ยอะไรเลยเนี่ยลองมาคอมเมนต์บอกเล่าให้กันฟังหน่อย